สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการถอดสายนาฬิกานะครับ ที่ว่า คุณพ่อคุณแม่แจ้งว่าถอดยากครับ ทำไมถึงถอดไม่ได้ อันดับแรกนะครับ น่าจะเกิดจากสาเหตุการใส่แกนสลักนะครับ แกนสลักแบบนี้นะครับ ผิดข้างนะครับ ตัวแกนสลัก ด้าน นี้นะครับ มันจะมี ด้านล็อก ของ รูข้างในที่ใส่นะครับ ให้เราสังเกตนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ คือถ้าเราใส่ถูกนะครับ ตัวนี้จะไม่ตามครับ แต่ถ้าเราใส่ผิดนะครับ ตรงนี้เป็นวงกลมเลยใช่ไหมครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะตาม มันก็จะทำให้เวลา คุณ มีคราบเหงื่อนะครับ แล้วเกลียวน็อตนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันแข็ง มันขึ้นขี้เกลือครับ มันก็เลยทำให้การขันนะครับ มันตามแล้วมันก็ขันไม่ออกนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมา แนะนำ วิธีแก้ปัญหานะครับ ในการขัน นะครับ ในการขันตัวแกนเนี้ยนะครับ โอเคครับ เริ่มเลยนะครับ ก็คือ การจะขันตัวแกนนี้ครับ กรณีที่ขันไม่ออกนะครับ ต้องหา อุปกรณ์หรือว่าเป็นไขควงหรือน็อต นะครับ ที่มีขนาดเท่ากับ รูตัวนี้นะครับ แล้วก็ ให้ กดไว้อย่างนี้นะครับ เวลาจะขันออก เนี่ยครับ กดอย่างนี้ให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นเราก็ ใช้ไขควงนะครับ ขัน กดให้แน่นให้ได้ฉากนะครับ ทำยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าตัว ไม่ยาวมากจะพอดีจะทำไม่ยากมากครับ กดลงไปครับ กดให้แล้วก็ขันให้ได้ฉาก 90 องศาตรงนะครับ แล้วก็เริ่มขันครับ อันนี้เดี๋ยวลองทดสอบใส่ให้แน่นๆเลยนะครับ ใส่ให้แน่นนะครับ นี่เอาใหม่ครับ เนี่ยครับ การแก้ปัญหา ก็คือเอาหาแกน น็อตอะไรก็ได้ครับ กดไว้ให้ได้ 90 องศาให้แน่นที่สุดครับ แล้วก็ ค่อยๆขันครับ เนี่ยครับ มันจะไม่ตาม ครับ ก็จะออก เนี่ยครับ ออกแล้วนะครับ เนี่ยครับ เวลาเราขันออกปุ๊บ เราเอาน็อตออก นะครับ เอาน็อตออก เราต้องเอามือยันไว้ด้วยครับน็อตออกแล้วปั๊บเราเอาไขควงนี้จิ้มเข้าไปข้างในทีนึงครับอันนี้ใส่ผิดนะครับ เนี่ยอันนี้ใส่ผิดครับ ที่จริง แกนจะต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่เวลาเราจะเอาออกเอาไขควงนี้จิ้มนิดนึงครับ พอจิ้มปั๊บตรงนี้จะโผล่ครับ โผล่แล้วก็ดึงออกมาครับง่ายๆฝั่งที่ถูกคืออยู่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับก็จะมี บาร์นะครับ บาร์ในการ ไม่ให้หมุนนะครับ ล็อกเข้าไป บางครั้ง คุณพ่อคุณแม่ในการใส่ก็ไม่ได้ดู พอจะเปลี่ยนสาย ก็เลยทำให้การขันนะบาร์มันไม่ล็อกไปอยู่ข้างด้านกลมนะครับ มันก็จะทำให้หมุนตาม นะครับ ลองดูครับวิธีนี้ครับ ดีกว่าเอาครีมไปจับ ที่ตรงนี้นะครับ หรือว่า ทำให้นาฬิกามันช้ำไป ครับโอเคครับ